เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Age of History สอง Mod Heart of Iron สี่ นั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้เราก็มีภารกิจก็คือ ยึดเกาะอังกฤษนะครับผม โอเค เริ่ม อ่า อ่ามันเป็นขโมย ไม่ ไม่ ไม่จบสงครามง่ายๆหรอก เราจะแช่สงครามทิ้งไว้นั่นแหละ โอเคมาละ เอาละเว้ย ค้างแนวตรงสเปนไว้ก่อน ค่อยมาจัดการทีหลัง เพราะวันนี้เราจะจัดการ อังกฤษ โอเค ไป ทหารเตรียมบุกหมดแล้ว โอ้ยจะเล่นบอลน้อย กรีซหมดสงครามแล้ว โอเค หมดสงครามกับกรีซละ โอเค สี่สิบสี่ เราก็ใช้หมดแล้ว ไปกันต่อเลย โอเค แบ่งกับอิตาเลียน แบ่ง แบ่งประเทศกรีซกับอิตาลี ไหนดูหน่อยดิ นี่ไง นี่ นี่เยอรมัน ภารกิจต่อไปก็จัดการสเปน อะไรพวกนั้น อ่ะ ไป บุกต่อเลย โอ้ย แม่งต้องเจอทุกเทิร์นเลยเนาะ แม่งต้องเจอทุกเทิร์นว่ะ ถ้าไม่จบกับมันแม่งต้องเจอทุกเทิร์นเลย แม่งเอ้ย เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ตรงสเปนไม่ต้องจัดการทักหน่อยละ โอเคจัดการไป ไม่เสียหายอะไร ไม่ไม่ไม่เราจะไม่ เดี๋ยวสเปนโปรตุเกสคงจัดการไปเองแหละ เนี่ย สเปนไม่ต้องเป็นเป้าหมายต่อไปเราละ เป้าหมายต่อไปของเราเอาฟินแลนด์ดีกว่า โอเคไปกันต่อ ท่าเรือ โอ้ย โปรตุเกสยึดไปละ อือหือ ผมคิดดีแล้วที่เป้าหมายต่อไปของเราคือ โปแลนด์อะ เอ้ยไม่ใช่ เงียบว่ะ ตอนนี้เงียบเลย โอ้ยคิดผิดละอือหือ ปฏิบัติการบาบาลอสซ่าสักวันมันต้องมาในเร็วๆนี้แล้วล่ะ ดูดิ ต้นจากการฟินแลนด์ นั่นแหละ สเปนเก้าสิบ นี่ไง ผ่านมาด้วยกัน บริติชราชแคนาดาก็มีนะจริงๆอ่ะ มันน่าจะเป็นแคนาดา เฮ้ย รัฐอีสต์อินเดียตีกับสยามเหรอ ผมว่านะ เราต้องมีอาณานิคมในนี้บ้างละ เราจะไปตี United Kingdom ต้องไปสักหน่อย ให้มันรู้ โอเค อังกฤษตอนนี้ ยังไม่เรียบร้อยดีอ่ะ เอ้าแบบนี้ก็ได้อะ โอเค เตรียมไปยึดสัก ที่ที่โอ้ เวลาละ เอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ บ๊ายบาย